ครับสวัสดีครับผมวันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะครับเราจะทำเมนู ผัดกระเพราหมูเปื่อยกันนะครับ เนื้อหมูละลายในปากกันเลยทีเดียวนะฮะ เอามาผัดกับใบกระเพรา แซ่บหลายทำยังไงไปดู
กดชอบคลิปอย่าลืมกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะบ๊ายบาย
ขั้นตอนแรกก็ต้องตั้งน้ำมัน หรือตั้งกระทะไอ้ตั้งน้ำมันที่ไหนตั้งกระทะให้ร้อนนะครับผมใส่น้ำมันหมู พร้อมกากหมูลงไปนะครับ ตามด้วยพริกกับกระเทียมโขลกตามชอบนะครับ ผมใช้เป็นพริกขี้หนู ผสมพริกแดงจินดาเล็กน้อย ความเผ็ดก็แล้วแต่เพื่อนๆได้เลยนะครับ ทำบ่อยจังเลยให้ช่องนี้ใบกะเพราไอ้ผัดกะเพราเนี่ย คำเดียวเลยฮะชอบ ใส่หมูเปื่อยนะครับ พอดีผมใส่ในหม้อก๋วยเตี๋ยวของคุณแม่หวานใจ เป็นกระดูก ติดเนื้อนะครับ นั่นแหละแล้วก็เลาะมาจากกระดูก เอามาหั่นเป็นชิ้นตามชอบนะครับ วันนี้ทำจานเดียวเหมือนเดิมนะครับ ราดข้าวไปเลย พริกหนุ่มหั่นแฉลบนะครับประมาณ หนึ่งเม็ด ปรุงรสนะครับผมด้วยซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะนะครับน้ำมันหอย ครึ่งช้อนโต๊ะ เพิ่มสีสันให้มันเข้มหน่อยนะครับด้วยซีอิ๊วดำเล็กน้อยนะครับ ดูดู น้ำมันแห้งไปก็เติมน้ำได้นะครับ น้ำคลุกคลิกเนี่ยครับกำลังอร่อยเลยแหละ ตัดหวานด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อยนะครับ สำหรับใครที่ไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องตัดได้นะครับ หรือใครจะไม่ใส่อะไรก็ไม่ต้องใส่นะนี่ ใบมะกรูดฉีกนะครับผมกับใบกระเพรา ตอนนี้ผมติดไปละ ใบใบมะกรูดอ่ะโอ้มันอร่อย ตอนนี้ผมผมไม่ได้เอาใบที่มันแก่มากนะครับ ใบกำลังอ่อนๆเลย เอามาผัด กับใบกระเพรานี่มันร้อนแรงขึ้นมากเลยนะครับผม เรียบร้อยนะฮะปิดแก๊ส ตักราดข้าวได้เลย ดู ฟูตูฟูฟูฟู ดูสิผัดออกมาในน่ากินมากๆเลยนะครับ ดู จานเดียว จุกจุก ดู ใครจะโปะไข่ดาวไข่เจียวก็สุดแล้วแต่นะครับผม เขย่าให้โชว์ซะหน่อยดิงอ <laughs> อย่าลืมนะครับชอบก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ลูกถ่ายแม่ทำก็คงต้องลาไปก่อนกับเมนูผัดกระเพราหมูเปื่อย ลาไปแล้วสวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ